สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารแบบนี้นะครับ โอ้โหนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะฮะก็ตามสัญญาที่น้องๆขอกันมาเลยนะครับสำหรับการต่อสู้นะครับของเจ้า mechagodzilla นะครับปะทะกับตัวละครอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับว่าจะมีคอมเมนต์ของใครกันบ้างนะครับ ตามมาดูกันเลยเอาละครับสำหรับคอมเมนต์แรกนะครับเป็นของทางด้านน้องเดมอนแรดเดมอนแทงมอร็อกเดอะแทง CH ZZM 1.0 นะฮะโอ้โหนะชื่อยาวกันเลยทีเดียวนะครับนะขอมานะครับบอกว่า mechagodzilla นะครับเจอกับ behemoth นะครับมาเลยครับ มาแล้วนะฮะ behemoth นะฮะ เอาละครับจริงๆคู่นี้นะครับพี่สมบอยนะฮะเชื่อเลยนะครับว่าน้องๆหลายคนก็ต้องอยากเห็นกันอยู่แล้วนะครับจากคราวที่แล้วนะครับก็อดซิลล่าเนี่ยไปแพ้ให้กับ behemoth นะฮะเพราะว่านะครับคราวที่แล้วนะครับพี่สมบอยนะครับเสกตัวเลือดที่มันเหลือแค่2ล้านกว่ามาสู้นะฮะทำให้แพ้ behemoth ไปนะรอบนี้นะครับ mechagodzilla เราจะมาแก้แค้น behemoth ได้หรือเปล่านะครับอย่ารอช้านะครับไปดูกันเลยเอาครับตอนนี้ครับโอ้ mechagodzilla ใช้เลเซอร์ต่อยไปก่อนนะฮะโอ้และ behemoth ตัวเป็นทำตัวเป็นภูเขาอะไรอยู่ด้านหลังแบบนู้นเหรอครับโอ้เอาฮะยังไงครับตอนนี้ครับ behemoth ทางงาดขึ้นมาแล้วครับแล้วทางด้าน mechagodzilla อัปเปอร์คัตเข้าไปถึงทีเอาละครับโอ้โหนี่ครับหมัดเขวี้ยงควายครับโอ้ behemoth นี่ถึงกับต้องมุดดำดินหนีไปอีกแล้วนะฮะ เอาละโอ้โหและยังไงครับตอนนี้ครับทางด้าน mechagodzilla นะครับพยายามใช้ missile ทั้งหมดที่มีในตัวนะครับต่อยออกมาใส่ behemoth ครับโอ้นี่ครับฮุกขวาเข้าไปอีกทีหนึ่ง เลเซอร์เข้าไปอีกทีหนึ่งเดี๋ยวฮะโอ้ behemoth ตอนนี้ดูท่าจะแย่เหมือนกันครับเลือดเหลือประมาณโอ้แต่ behemoth คำรามครับจังหวะนี้จังหวะที่ behemoth คำรามนะครับดูเลือดของ mechagodzilla ให้ดีครับ โอ้โหนี่ลดไปประมาณ2ล้านได้เลยนะครับโอ้โหหมัดเขวี้ยงควายไปแล้วครับสำหรับ mechagodzilla นะฮะโอ้โหเอาครับถ้าเลือดเต็มเต็ม4ล้านนี่อาจจะสู้ behemoth ได้นะฮะหมัดเขวี้ยงควายไปอีกรอบนะสำหรับ mechagodzilla เราเอาละครับตอนนี้ครับก็อดซิลล่าเหมือน missile จะหมดแล้วหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าลำแสงเลเซอร์ยังมีอยู่นะครับ เอาครับตอนนี้นะฮะลุ้นกันหน่อยฮะเวลาก็ผ่านมาพอสมควรแล้วครับสำหรับคู่นี้นะฮะ ยังไงครับ mechagodzilla หรือ behemoth นะฮะแต่ดูเหมือนเมกาจะดีกว่าแล้วตอนนี้ทางด้าน behemoth เหลือแค่180,000 140,000โดนอัปเปอร์คัตเข้าไปอีกทีนึง เอาครับ เอาครับ โอ้โหดูเหมือนจะจริงอย่างที่น้องๆบอกนะครับถ้า mechagodzilla เลือดเต็มนี่ behemoth ก็แพ้นะครับ แล้วยังไงครับ 30,000 กว่าแล้ว จบงานแล้วนะครับเมกาครับ เอาแล้วครับน่าจะใช้หมัดสุดท้ายนี่ครับอัปเปอร์คัตเข้าไปครับโอ้โห นี่นะฮะ โอ้เป็นอันรู้เรื่องกันแล้วนะครับว่านะฮะถ้า Mechagodzilla เลือดเต็มนะครับจะสามารถจัดการ behemoth ได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับผม เอาละครับสำหรับคู่ต่อมานี่นะครับโอ้โหนะฮะน้องๆนะครับคอมเมนต์ขอกันมาเยอะเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะนะไม่ว่าจะเป็นน้องนงนุชดันมีแก้วนะครับน้องสัตตวิริยากันทศรนะฮะน้องยศวัฒน์สัจกุลนะครับน้องสำอางจันนวลนะฮะน้องสุภาพิษนะครับและน้องคมสันพวงเกตนะครับโอ้โหนี่ครับขอมานะครับบอกว่านะฮะ Mechagodzilla ปะทะครอบครัวหนอนสะพานนะครับโอ้โหดีฮะครอบครัวหนอนสะพานนี่ก็ประกอบไปด้วยนะครับ Day 17 Day 18นะฮะหนอนสะพานนะฮะอยู่ด้านนู้นแล้วก็ Highway Worm นะครับแล้วก็แถมหนอนน้องเล็กไปอีกคนด้วยนะฮะออกมาจาก Day 17นั่นเองนะครับโอ้โหนี่ฮะสำหรับรอบนี้นะครับนะฮะเราต้องมาดูกันนะครับว่านะครับครอบครัวของหนอนสะพานจะสามารถเอาชีวิตรอดจากทางด้าน Mechagodzilla ได้หรือเปล่านะครับเอานะครับอย่ารอช้านะครับไปดูการต่อสู้กันเลย ไปครับตอนนี้โอ้โห Mechagodzilla จัดการโอ้ยหนอนสะพาน Highway Worm หายไปก่อนแล้วครับอูรวมถึงหนอนสะพานน้องเลยก็หายไปด้วยนะฮะ อูแล้ว Day 17เลือดเหลือแค่ 7,000 กว่าจาก 50,000 โอ้ยนะฮะโอ้โดนตีเข่าโอ้ Day 18โดนจับตีเข่าโอ้ยอีกคนหนึ่ง โอ้โห Day 17นะครับ โอ้โดนจับงับไปแบบนี้แล้วปล่อย missile ซ้ำไปนะฮะ โอ้โหนะฮะ เรียกได้ว่านะครับจบเร็วซะเหลือเกินนะครับสำหรับครอบครัวของน้องหนอนสะพานนะฮะ ไม่สามารถสู้กับ Mechagodzilla ได้นั่นเองนะครับผม เอาละครับถ้าเจ้า Mechagodzilla จะโหดขนาดนี้นะฮะโอ้โหนะครับน้องๆก็เลยขอกันมานะครับว่าอยากจะดูนะครับ Mechagodzilla กับสุดยอดผู้คุมจักรวาลนะฮะอย่างท่านเทพอาเรสออกมาเลยนะฮะแถมแถมแถมนะฮะแกมาพร้อมเพลงนะครับเดี๋ยวต้องปิดก่อนนะฮะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อ้าวนะฮะโอเคครับนะฮะก็เป็นคอมเมนต์ของทางด้านน้องเหมียวซ่า XX นะครับแล้วก็ น้อง Samsung Tab ด้วยนะครับแล้วก็น่าจะน้องๆอีกหลายคนที่ขอกันเข้ามาแต่ว่าพี่สบอยอาจจะหาคอมเมนต์ไม่เจอโอเคครับโอ้โหคู่นี้นะครับใหญ่ชนใหญ่นะครับเดี๋ยวนะฮะ ดูเหมือน เทพอาเรสนะจะตัวเล็กกว่านิดนึงนะแต่ damage แกแรงนะครับเหยียบทีเดียวหายนะฮะส่วนทางด้าน Mechagodzilla นี่ก็ มีข้อดีอยู่ที่เลือดเยอะนะฮะ4 ล้านกว่านะครับเอาละครับต้องดูกันนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับคู่นี้นะครับพร้อมแล้วไปดูกันเลยไปครับท่านเทพก็เดินไปครับโอ้โหเสียงดังสะท้านกันเลยทีเดียวนะครับทางด้าน Mechagodzilla พยายามเบรกท่านเทพด้วยลำแสงเลเซอร์ไปก่อนนะฮะโอ้แต่เหมือนท่านเทพตอนนี้จะเดิน moonwalk หรือเปล่าเอาครับท่านเทพเฮ้ยย่อแล้วแต่โดนก็อดซิลล่าต่อยกระเด็นไปก่อนหนึ่งที โอ้นี่ครับท่านเทพเหยียบไปหนึ่งทีนะฮะ ก็อดซิลล่าหายไปประมาณ500,000นะฮะหายประมาณ500,000เอาครับท่านเทพพยายามเดิน moonwalk เข้าไปนะฮะแต่โดนเลเซอร์ของก็อดซิลล่าเบรกไว้ก่อน เอาครับท่านเทพได้ย่ออีกครั้งนะครับ โอ้ยท่านเทพโดนต่อยกระเด็นไปนะครับทำให้การเหยียบในรอบที่2เหยียบไม่โดน เอาละครับโอ้นะฮะก็อดซิลล่าใช้หมัดเขวี้ยงควายใส่ท่านเทพอาเลสนะฮะ แล้วดูท่านเทพอาเลสเลือดก็มีประมาณ10 ล้านนะฮะไม่อย่างกลัวใดๆเอาละครับ ท่านเทพนะครับพยายามเดินเข้าไป ย่ออีกครั้งหนึ่ง โอ้แต่โดนจังหวะที่ก็อดซิลล่านะครับต่อยให้กระเด็นออกมาก่อนทีนึงนะครับโอ้โหนี่ครับก็อดซิลล่าต่อยท่านเทพรัวเลยนะฮะ โอ้ยกระเด็นออกนอกฉากกันเลย เอาละครับ คือถ้าท่านเทพเหยียบไม่โดนนะฮะก็ทำ damage ไม่ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะต้องดูกันยาวๆแล้วครับคู่นี้นะฮะ เอาครับท่านเทพนี่เลือดเหลือประมาณ9 ล้านกว่านะฮะ เอาครับเหยียบไปทีนึง เอาก็อดซิลล่าโดนไปแล้วนะครับทีที่2นะฮะ เลือดเหลือ3.6 ล้านแล้วทีที่3หายไปอีก500,000นะครับท่านก็อดซิลล่านะครับ โอ้นี่นะฮะพยายามจะหมัดเขวี้ยงควายแต่ท่านเทพติดมุมแบบนี้ครับ บอกว่าฉันกระเด็นไปไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ เอาละครับ นี่นะครับ ก็อดซิลล่านะครับดันไปเหวี่ยงท่านเทพเข้ามุมแบบนี้นะฮะ พยายามต่อยนะครับต่อยเข้าไปแต่ต่อยไม่โดนนะครับเพราะว่าควันบังหน้าไปหมดเลย นะฮะ น่าจะอีก2ทีก็อดซิลล่าน่าจะหายไปจากแผนที่อย่างแน่นอน เอาครับเมกาก็อดซิลล่าก็พยายามจะทุ่มเทสุดตัวเหวี่ยงเข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะและรอบสุดท้ายยังไงครับเมกาก็อดซิลล่า หายครับโอ้โห นี่นะฮะ แม่นะฮะ โอ้เรียกว่าคู่นี้นะครับโอ้ท่านเทพนี่ก็เดินออกมาจากหมอกควันแบบเท่ๆแบบนี้อีกแล้วนะครับโอ้สุดยอดไปเลยครับท่านเทพอาเลสครับ เอาละครับโอ้โหนะท่านเทพอาเรสครับก็สามารถจัดการเมกาก็อดซิลล่าไปได้นะครับนะฮะแต่ว่าความมันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับเมื่อน้องๆนะครับคอมเมนต์ขอเข้ามาอีกนะครับว่าอยากจะเห็นนะฮะ เมกาก็อดซิลล่าปะทะสุดยอดชาละวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์อย่าง SCP 682 ของเรานะครับโอ้โห นี่นะฮะมารอกินเหยื่ออยู่แล้วนะครับโอ้โหนี่ฮะอันนี้นะครับก็เป็นคอมเมนต์จากน้องๆหลายคนอีกเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องตะวันโพธิผลนะฮะน้อง PLO TV นะครับน้อง FC สมบอยนะครับน้องคิงกีโดซิล่าบลูนะครับรวมถึงน้องกียูเหงาด้วยนะครับนะฮะโหก็ขอกันมาเยอะแยะกันมากมายเลยโอเคนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะโอ้โหนะครับจระเข้ชาละวันนะแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์ของเราที่มีความสามารถในการงับทีเดียวหายนะครับต้องดูนะครับว่าเจอรุ่นใหญ่อย่างเมกาก็อดซิลล่านะครับจะไหวหรือเปล่านะครับทางด้าน
แล้วฮะ
SCP 682 ครับ
เฮ้ยกินแต่เนื้อสดอยากลองกินเหล็กดูบ้างว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เอาละครับโอ้โห SCP 682 เราก็มีท้าทาย mechagodzilla อยู่บ้างนะครับโอเคครับสำหรับคู่นี้นะฮะไม่รอช้าแล้วนะครับไปดูการต่อสู้กันเลย ไปครับโอ้โหนะ mechagodzilla นะครับพยายามปล่อยลำแสงมาสกัดกั้นการเข้าไปถึงของ SCP 682 นะครับนี่ฮะโอ้แต่ SCP 682 โดน damage ไปเหมือนกันนะครับถ้าเข้าไปถึงนี่อาจจะเสียชีวิตได้เอาละครับแล้วมาแล้วนะครับโอ้ตอนนี้ยังไงครับ mechagodzilla ฉลาดนะครับขึ้นไปยืนบนแท่นก่อนนะฮะจะได้ไม่โดนงับนะฮะโอ้ทำให้ทางด้าน ชาละวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์เราเกิดอาการ อ้าวยังไงครับตอนนี้ ทั้งคู่หรือเปล่าเอาขยับแล้วนะครับขยับแล้วนะครับ โอ้นะฮะ เรียกได้ว่าแบบเป็นศึกชิงไหวชิงพริบกันแล้วนะฮะ ถ้า mechagodzilla หล่นมาก่อนนะฮะ คืออาจจะจบสิ้นชีวิตได้นะครับ ไปวิ่งมาใหม่นะฮะ เอาครับตรงนี้แหละมาแล้วครับ mechagodzilla จะลงโอ้ลงมาจากแท่นแบบนี้อันตรายนะครับ mechagodzilla ครับแล้วยังไงครับ682เฮ้ยครับยังไม่ตายครับ เอาครับโอ้ครับทีที่2แล้ว โอ้เดี๋ยวนะฮะ โอ้โหกระเด็นครับ เอาครับเฮ้ยโอ้โหลงไปหยิบมันกินหรือเปล่า นี่ฮะโอ้โหหรือเป็นท่าหกล้มของ mechagodzilla เอาครับเฮ้ย682งับโยนเหล็กไม่เข้านะครับเนี่ย นี่นะฮะ damage เพิ่งจะเสียไปนิดเดียวเอง นะฮะ เอาแล้วเอาแล้วนะครับโอ้นี่ฮะ682จะแย่หรือเปล่านะครับไปไหนแล้วครับ โอ้หา682ไม่เจออ๋อนี่ครับ นี่ฮะเลือดเหลือแค่800กว่าแล้วนะครับเมื่อกี้700กว่าแล้วด้วย นะฮะดูเหมือนทางด้าน mechagodzilla นะฮะ สามารถนะฮะลดเลือดของศัตรูแบบได้อย่างแบบถาวรด้วยนะฮะ นะฮะโอ้เอาแล้วครับ แย่แล้วครับ682งับไม่เข้านะฮะงับเหล็กไม่เข้านะครับ และดูเหมือนว่าน่าจะแย่แน่นอนครับ682ก็เดินมาถึงมุมแบบนี้แล้วนะครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งับ ไม่เข้าจริงด้วยนะฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ682แพ้แน่นอนนะครับ นะก็อดซิลล่า <laughs> mechagodzilla พยายามจะทำอะไรครับนะ พยายามจะใช้ตูดทับนะฮะ นี่ฮะแกสายย่อมาดิ พยายามจะใช้ตูดทับ682นะครับ ตอนนี้682นี่นะฮะดูเลือด682ให้ดีเฮ้ย682เลือดลดอย่างต่อเนื่อง นี่ฮะ เฮ้ยใกล้แล้ว เอาครับ เอาครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหนี่ครับ 682นะครับ โดนอีกแล้วนะครับ โอ้โหนะฮะรอบนี้นะครับ มือปราบ682คนใหม่ก็มาอีกแล้วนะครับ ถึงแม้อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะฮะแต่เขาสามารถชนะ682ได้นะครับ โอ้โหนี่ฮะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์682ก็หน่อยดีกว่านะฮะโอ้พี่682ครับสุดยอดชาละวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์เราตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยแพ้คู่ต่อสู้ไปถึง3ท่านแล้วนะครับ
ผมอยากอัพ patch ใหม่ใครก็ได้ช่วยอัพ patch ใหม่ให้ผมที
โอ้โหเอานะครับโอ้ตอนนี้นะฮะ SCP 682นะครับมีการเรียกร้องนะครับให้อัพ patch ใหม่ให้ตัวเขาหน่อยนะฮะโอ้โหเพราะจากที่เคยเป็นที่1ตลอดกาลนะครับตอนนี้นะครับเริ่มจะมีคนปราบเขาได้หลายคนแล้วนะฮะเนี่ยเอาละครับโอ้โหการต่อสู้ของ mechagodzilla กับตัวละครอื่นๆนะฮะยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะครับยังมีคู่ต่อสู้อีกมากมายเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่สบอยนะครับขอปิดฉากการต่อสู้ด้วยSCP 173 Collection ใหม่ก่อนนะฮะนี่ฮะตอนนี้ก็มากันทั้ง9แบบนะฮะพี่สบอยเอาแบบที่เป็นน้องโทออกไปนะครับเพราะตัวนั้นมันชอบพูดคำหยาบออกมานะฮะเลยไม่เอามาแข่งด้วยนะฮะโอเคนะครับ damage ของ SCP 173 นี่นะครับก็ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะฮะเอาครับ173 ทั้ง9แบบนี้นะฮะจะสามารถจัดการ mechagodzilla ได้หรือเปล่านะครับเอาละครับไม่รอช้านะครับไปดูการต่อสู้กันเลยไปครับโอ้โหแล้วยังไงครับมาถึง mechagodzilla กำจัดไป2แบบแล้วนะครับ โอ้ตอนนี้นะครับ173เราไปไหนหมดครับโอ้ โดนไปอีก3แบบครับ โอ้แล้วเหมือนจะ bug กันอยู่ตรงนู้นแล้วนะฮะ โอ้ดูฮะไปกระเด็นอยู่ด้านนู้นนะครับ เอาครับโอ้โหนะฮะพี่สบอยเอามาเป็นแก๊งนึกว่าจะสู้ได้นะครับโอ้โหและโดนไปอีก4ตัวนะครับ เดี๋ยวนะฮะ2บวก3เป็น5 5บวก4เป็น9นะครับโอ้ทั้งหมด9แบบ นอนกองกันอยู่ตรงนี้แล้วครับโอ้โหนะฮะ อุตส่าห์อัพมาใหม่นะครับแต่ยังสู้ mechagodzilla ไม่ได้นะครับโอ้โหน่าเสียใจจริงนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะ เอาละครับและอย่างที่บอกนะครับว่าการต่อสู้ของเจ้า mechagodzilla นะครับยังไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับนะยังมีคู่ต่อสู้อีกมากมายที่รอคอยอยู่นะครับแต่ว่าคลิปนี้นะฮะได้เวลาได้หมดลงก่อนแล้วนะครับนะฮะก็เป็นว่านะครับสำหรับคลิปหน้านะครับอย่าลืมติดตามชมการต่อสู้ของเจ้า mechagodzilla กันต่อนะครับอย่าลืมตามดูกันต่อนะครับ